สายันสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่เกม Everything You Don't Get to Do ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่ได้ทำ ดูแล้วมันเหมือนแบบเป็นเกมสบายๆเรียงหิน เรียงหินจริงๆ เราเล่นเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราก็มาโผล่ในนี้ มันแบบ foggy foggy มันมีความหมอกหนาหมอกลง เป็นหินเป็นแอ่งเหมือนชายหาดเนอะ ดูตัวเองได้ไหมเนี่ยว่าฉันเป็นอะไร ฮัลโหล กดอะไรคุยด้วยอะ คุยกับฉันหน่อยสิ นี่ไง โอ้ ดูนายสิ นายไม่รู้ว่านายทำอะไรที่นี่ใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่า พวกเราจะอยู่ในส่วนที่เหนือที่สุดของทางด้านบนนะ South North เดี๋ยวนะ North ใต้ ทางใต้สิ ทางใต้ ใช่ แบบใต้ใต้ เอ้ย เหนือเหนือ ใต้ใต้วะ เอ้ย ลืม ทุกคนรู้ ตอนที่คุณมาอยู่ที่นี่ Google แป๊บ ลืม สมองมันลืม ทางเหนือ แปลถูกแล้ว ทุกคนรู้ว่าการที่เธอ ย้ายมาอยู่ทางเหนือแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะเหนือนะ ยังไงก็ตาม ไม่ต้องไปนึกถึงหนัง อย่างเช่นหนังเรื่อง Castaway หรือหนังต่างๆที่นายเคยดูไปหรอกนะ ไม่มีอะไรให้ทำที่นี่หรอก นอกจากใช้ชีวิตรอดไป ก็แค่หิน แล้วก็มีมอส ถ้านายโชคดีนะ แต่ฉันก็จะไม่นับมันหรอก ฉันเจอไอ้พวกเจ้าโง่ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่มาเยอะแล้วล่ะ นายรู้ไหมว่าผู้คนต้องการอะไร มากกว่าอาหาร มากกว่าน้ำสะอาดสะอาด จุดมุ่งหมายยังไงล่ะ ใช่ อาจจะฟังดู ค่อนข้าง ก่อนนะ ความอิสระ เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้จิตใจของเรา ใสสะอาดขึ้นเลยนะ มาสิบอกกับฉัน เดี๋ยวฉันจะให้เธอทำอะไร ขณะที่นายยอมรับในโชคชะตาของตัวเอง แสดงว่าเราตายไปแล้วหรือเปล่า แล้วเรามาเกิดใหม่เป็น แมวน้ำ อึจ๊ะ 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 นี่ไง พื้นเรียบ มันเป็นอะไรที่เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวรู้สึกว่าอยากจะสร้างรังหน่อยไหมล่ะ ใช่แล้ว ฉันพูดถึง รังเก่าๆเลย งานศิลปะที่สร้างขึ้นมาจากหินน่ะ แล้วเดี๋ยวฉันจะมาเช็คทีหลังนะ แต่อย่างแรก ฉันจะสั่งคอมมิชชั่น <laughs> สั่งงานให้นายหน่อยนะ เป็นงานที่สำคัญมากๆเลย ฉันอยากให้นาย ไม่ได้เป็นคนที่ไร้ประโยชน์ขนาดนั้นนะ ด่ากูหรือเปล่า ไม่ได้ ฉันไม่ได้มีอารมณ์มากพอที่จะ ทำให้มันเริ่มง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ช่วยสร้างรังจากหินสัก3หินหน่อยได้ไหม ก็แค่เดินไปที่หิน กดแล้วก็หยิบมันขึ้นมา หมุนมันได้นะ ขณะที่เธอกำลังถือมันอยู่น่ะ เดี๋ยวรู้อะไรไหม ก็แค่ control ทั่วไปใน UI อาจจะ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว นะ รังจากหิน3หิน หลังจากนั้นนายก็คลิกมาที่ฉัน เพื่อให้ฉันไปเช็คงาน หมุนยังไงอะคลิกขวาคือหมุน Preset rotation อ๋อ ถ้าคลิกคีย์บอร์ดก็คือหมุนได้เรื่อยๆ วางไงอะ เออ เอาก้อนไหนดี อะ เธอหัวเราะฉันเหรอ อย่านะ อย่ามาทำหัวเราะนะ อ่ะ เรียบร้อย <laughs> ดูอะไรก็ไปดู โอ้ ฉันเห็นแล้ว นายเป็นพวกคนประเภทนั้นใช่ไหมล่ะ นายคิดว่านายเป็นพวกที่ ถ้านายทำงานอะไรสักหน่อยหนึ่ง หรืออะไรสักอย่าง มันจะเป็น อะไรที่ดี แต่ฉันจะขอให้ข่าวใหม่กับนายหน่อยนะ แรงมาก นายแค่พวกที่ทำตามงานที่ค่อนข้างแย่แล้วนะ เอาไอ้ของพวกนั้นลงซะ เอาใหม่ อะไรอะ หรือว่าหินกูมันเกิน3เหรอ คืออันนี้ก็นับด้วยใช่ไหม อ่ะ นายทำได้แล้ว อะไรนะ นายอยากจะได้ของรางวัลหรืออะไรอย่างนั้นเหรอ ด้วยช่วยดูไว้ด้วยนะว่านายก็แค่วางหินลงไปบนหินแล้วก็บนหิน แค่นั้นก็ควรจะเป็นรางวัลให้กับตัวนายแล้วไม่ใช่เหรอ พยายามเข้าล่ะ ฮะ โอเค โอเค นายดูเป็นคนที่มีความสามารถมากพอนะ ฉันตัดสินใจฉันจะวางน้ำหนักส่วนหนึ่ง ไปที่ความหวังและความฝันไว้ที่นาย เห็นไหม ว่าพวกเราสิ่งที่พวกเราทำอยู่เป็นงานสำคัญนะ ที่นี่คือดินแดนที่พิเศษ คนที่อธิษฐานมา คนที่อธิษฐานและคนที่อยู่อาศัย ก็จะมาอยู่รวมตัวกันที่หมู่เกาะแห่งนี้ แต่พวกเราก็จะพยายามช่วยคนที่เป็นคนอธิษฐานที่ต้องการที่จะสร้าง รัง เพื่อทำให้พระเจ้าได้พอใจ ณ จุดๆนี้แล้วก็มีผู้คนอยู่ที่นี่มากมายนะ รู้สึกว่าเขาจะติดขัดกับพวกเราสาวๆ เพราะฉะนั้นนายช่วย สร้างรังที่มันดีขึ้นเพื่อจบปัญหานั้นให้หน่อยได้ไหม ยิ่งสูง ยิ่งรังสูงเท่าไหร่ อาหารพวกนั้นก็จะได้เยอะขึ้น พวกเขาก็จะดีใจ ทุกคนอ่ะฝากความหวังไว้กับนายนะ เดี๋ยวฉันจะดูงานนายจากตรงนี้นะ ในท่าที่สบายสุดๆ เฮ้ ในยังไงก็ตาม ถ้านายต้องการที่จะได้ความสูงที่มากขึ้นแล้วก็นายก็ ขยิงเท้าด้วยการกด spacebar นะ แล้วมาบอกฉันล่ะว่านายเสร็จเมื่อไหร่ สูงที่สุด จัดไป แค่นี้ก็น่าจะสูงพอแล้วนะ <laughs> หรือเพิ่มอีกสักก้อนดี แค่นี้ก็สูงพอแล้วแหละ สูงแล้วแหละ แค่ยิงมากกว่านี้กลัวมันจะไปทับหล่น อันนี้แหละ พอแล้วแหละ ฟูม กับอะไรวะ ซีวีด สาหร่าย แม่นั่นเป็นอะไรที่สูงจริงนะเนี่ย ขนาดเนี้ยนะก็ทำให้ความหิวของโลกหายไปได้เลยนะ แปลว่าอะไรภาษาไทยลืมอยู่ก็แปลผิด <laughs> ถ้ายกเว้นฉันจะจับเธอให้หิวอยู่ที่นี่นะ เฮ้ อย่างนั้นก็ฉันก็จะปล่อยให้นายตายอย่างมีเกียรตินะ อะไรแบบนั้น ฮิฮิ ทำงานได้ดี เอาล่ะ ฉันมีงานสำคัญที่อยากจะจ้างนายเหมือนเดิมนะ ตามฉันมาสิ กระดุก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 กระดิกกระดุกกระดิก เก้าอี้ What the fuck เก้าอี้มึงมาได้ยังไง พร้อมสำหรับงานสำคัญต่อไปไหมล่ะ นี่จะเป็นรังสุดท้ายนะ ที่ ค่อนข้างจะแปลกหน่อย ขอสูงสูง อย่างเช่นทำให้ฉันรู้สึกผิดหวังให้ได้อะยังไงก็ตาม เราต้องการที่จะสร้างรังที่สูงกว่าเดิมแล้วนะ นี่ก็เป็นวิธีที่เราผู้คนสมัยก่อน ต้องการความสงบสุขเลยนะ นายจะต้องต่อหินทั้งสองอันนั้น ให้มันกลายเป็นรังอันเดียวกัน พอจะเข้าใจความหมายใช่ไหมล่ะ สะพานไง ฉันต้องการให้นายสร้างสะพาน ตกใจ เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจใช่ไหม เพื่อความสงบสุข ยิ่งเราใช้หินเยอะเท่าไหร่ ความสงบสุขก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ไปซะ แล้วค่อยมาให้ฉันดูนะ ว่าเสร็จเมื่อไหร่ อุ้ยยายากละสิ มันโค้งอ่ะ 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 ขอสลับหินหน่อยได้ไหม มันโค้งมันยากอ่ะ ขอเบียดหน่อย นะ โอเคนะ บนนี้มีอันนี้ด้วย <laughs> บนนี้ก็มีสะพาน เป็นเหมือนตัวอย่างให้ฉันดูแน่ๆเลย <laughs> มีโทรศัพท์ด้วย คงจะเป็นคาซีนแล้วมั้ง What? อ่ะลวง เมื่อกี้เห็นอะไรไม่รู้อะ แต่ดูจากตรงนี้เราจะเห็นหิน วางไว้เต็มเลย อะไรอะ อะไรวะเนี่ย เอาไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาไว้ตรงกลางดีกว่า เพื่อมันจะได้ช่วย balance ได้ ช่วย balance หิน อย่าล้มเด้อ อย่าล้ม หล่น เลย ล่วงหมดเลย ลุกขึ้นมาก่อน ห่วย ใกล้แหละใกล้แล้วมั้ง สภาพมันจะล้มมากเลย โว้วนั่นใช้หินเยอะเลยนั่นน่ะ แหมนายมีเท่าไหร่ก็จัดหมดเลยสินะ นายเนี่ยสร้างความสงบสุขให้กับดินแดนนี้ ก็คงจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นอะไรที่นายชื่นชอบที่จะทำมันใช่ไหมล่ะ อย่างน้อย เป็นยังไงบ้างล่ะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ช่วยผู้คนไปตั้งเยอะน่ะ ฮะ ไม่มีเลยเหรอ แน่ เดี๋ยวมันก็คงจะรู้สึกดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะ แสดงว่าต้องให้นายมีแรงจูงใจให้เยอะขึ้นงั้นสินะ โอ้ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว ฉันได้งานที่ perfect สำหรับนายด้วยแหละ ตามฉันมาสิ เก้าอี้กู <laughs> เก้าอี้อุตส่าห์ทำแล้วมึงก็ชนทำไมวะ อะไรวะ ไปไหนแล้ววะ What the hell? โอ้วะ โอ้ยอะ โอ้ยอะกูตายแล้วใช่ไหมเนี่ย กูจะตายจริงๆ โอเคฉันจะเป็นแฟรงค์สักแป๊บหนึ่งนะ ฉันรู้สึกว่านายยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากเท่าไหร่ นายไม่ได้สนใจเกี่ยวกับดินแดนพระเจ้าแห่งดินแดนนี้เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ หรือว่าการมาเป็นผู้อยู่อาศัยในที่แห่งนี้ใช่ไหม นั่นแหละเป็นความเป็นมนุษย์ของนายแต่นะ แต่เดี๋ยวฉันจะเป็นครูให้นะ ไม่แน่เราอาจจะต้องเปลี่ยนหัวข้ออะไรนิดหน่อย เราจะได้พานายไป ค่อยๆเปิดอกกัน ในสิ่งที่ทุกคนชอบมันจะเป็นประเด็นอะไรกันนะ ใช่ฉันรู้แล้ว ตัวนายไงล่ะ เพราะฉะนั้น รังอันต่อไป ทำให้มันเป็นตัวของตัวนายให้มากที่สุด ฉันอยากให้นาย จัดเต็มที่สุดเลยนะในอันเนี้ย สร้างรังให้ฉันเข้าใจในตัวนายให้มากที่สุด อย่างน้อยก็เอาสัก7อันแล้วนะ แต่อย่าขายตัวเองให้สั้นไปหน่อยล่ะ ฉันเป็น character ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วนะ <laughs> เอาล่ะได้เวลาแห่งศิลปะแล้วจ้า สร้างรังที่เป็นของตัวเองเลยนะ สร้างสรรค์ให้สุดเลยล่ะ ว้าว อันนี้ใช้แทนหินได้หรือเปล่าวะ ลองดู อ๋อมันปัดอันอื่นหล่น ค่อยๆค่อยๆ อ่ะเรียบร้อย แม้รังอันนั้นมัน evocative แบบว่าอารมณ์ดีอะ ดู ดีนะ <laughs> มีแขนยื่นออกมา เดี๋ยวนะ นาย ชิ้นส่วนหายไปหรือเปล่าเนี่ย นั่นนายหรือเปล่า แม้ฉันไม่รู้เลยนะว่านายต้องเผชิญอะไรมาขนาดนี้น่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะ แม้ฟังนะฉันจะต้องทำให้สะอาดทำให้ ทุกอย่างมันเคลียร์ มันไม่มีหรอกนะพระเจ้าอะ ไม่มีหรอกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ มีก็แค่ ดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ และใช่พวกเขาก็คงจะไม่ให้นายออกไปจากที่นี่หรอกนะ เพราะว่านายตายไปแล้ว ฉันหมายถึงว่า นายไม่สังเกตได้ไงว่านายไม่มีมือเลย จ้ะ ฉันนึกว่านายจะรู้ทันทีเลยทั้งอีกนะทันทีที่ตื่นมา เกมพวกนี้ก็แค่ พยายามให้ เอานายออกไปจากความคิดพวกนั้น พยายามให้นายหายจากอาการมึนงงหลังจากที่ เราได้ทำ ศพอะไรของพวกนายไปแล้วนะ มานี่สิเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟัง กระดิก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  ยืนตรงไหนเนี่ยถึงจะคลิกโดน กระทั่งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มี แมวน้ำที่งดงามที่สุด เธอรักทะเล รักทะเลมากๆและการอาบแดด มันไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายๆหรอกนะในดินแดนแห่งนี้น่ะ ฟังฉันนะ แต่ว่า โอ้ย แม่คุณเอ้ย ตอนที่เธอได้ แตะกับแสงแดดอุ่นๆพวกนั้นแล้วก็ โอ้ <laughs> ในทางทฤษฎีนะ แมวน้ำตัวนั้นชอบแดดอาทิตย์ชอบแดดชอบแสงแดดมากชอบมากเสียจน เธอลอกคราบตัวเอง จากขน กลายมาเป็นตัวเธอ มีชาวนาที่พยายามตามล่าหาปูไปกิน ได้เดินมาเจอเข้า เจอกับขนของเธอ ที่กระจัดกระจายเต็มไปหมด เต็มตามหินตามรูปเลยอะมันเป็นอะไรที่สวยงามและอบอุ่นมาก เขาก็เลยแอบขโมยมันไป แต่ขณะที่เขาได้เห็นแมวน้ำไร้ซึ่งขน กลับกลายเป็นว่าเธอคือหญิงสาวที่งดงาม งดงามที่สุดเลยที่ชายคนนี้ได้เคยเจอ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะพาเธอกลับบ้านไปด้วย เขากลับไปยังเกาะหลักของเขา รู้สึกภูมิใจ ภูมิใจที่สุดเลย พัดลมอยู่ก็ร้อง <laughs> ที่เขาได้พาหญิงสาวที่งดงามขนาดนี้มา เข้ามาที่ดินแดนของตัวเอง และขณะที่เธอไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้หรือสื่อสารได้ หรือแม้กระทั่งที่เธอจะพูดว่าใช่ฉันตกลง ตอนที่ชาวประมงคนนั้นจับเธอมาเป็นภรรยาของตัวเอง แต่ว่าเธอจะทำอะไรได้ล่ะ ชาวประมงคนนี้เขามีแค่ไอ้กฎแหละชาวประมงคนนี้มีขนของเธออยู่ และเธอกลับไปที่ทะเลไม่ได้โดยไม่มีมัน ฟังดูแย่ใช่ไหมล่ะ ที่จะกลายเป็นภรรยาที่งดงามที่สุดอะแต่ก็นะ มีเด็กที่งดงามสุดๆ สุดท้าย เธอก็ตกหลุมรักชาวประมงคนนี้สุดท้ายจนได้ และเธอก็ทำให้ผู้คนรอบๆตัวเธอมีความสุข และฉันเกลียดเธอ จบแล้ว อ้าว และฉันเกลียดเธอ <laughs> มันเป็นยังไงคะ ต่อสิ เธอไม่ชอบเรื่องราวที่ฉันเล่าไปใช่ไหม ทำไมต้องมีใครบางคนยอมเสียสละอะไรขนาดนั้น เพื่อที่จะเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งด้วย เพื่อบ้าอะไรที่ใครบางคนหนึ่งจะยอมเสียสละขนาดนั้น เพื่อที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เพื่อเพียงแค่ว่าจะเป็น เพื่อคำแค่เพียงว่าไม่เป็นการรบกวน ฉันมั่นใจได้เลยนะว่าสิ่งสองสิ่งพวกเนี้ยที่นายกำลังทำอยู่ ตั้งแต่ที่ฉันได้บอกให้นายมาที่นี่ ฉันคิดว่ามันก็มีบางครั้งนะที่ฉันปรารถนาให้นายทำอะไรก็ได้ตามที่นายต้องการ ระหว่างที่นายกำลังทำงานของนายอยู่ ชีวิตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ เออใช่ฉันรู้ มันเป็นอะไรที่ถ่ายทอดไอเดียนี้มาต่อๆกันมานั่นแหละนะ งั้นนายอยากจะลอง สร้างรัง ในพื้นหินที่มันเป็นลื่นๆอย่างนี้ไหมล่ะ ถือว่าเป็น challenge อย่างหนึ่งแล้วนะ ฉันพยายามจะคิดถึงสิ่งที่นายได้ทำมาตลอดทั้งชีวิตของนาย เพื่อที่จะมา เขาเรียกว่าอะไรวะ วัด ความเป็นอยู่ของตัวนายเอง สิ่งที่นายพยายามที่จะหลบเลี่ยงเพื่อจะไม่ทำให้ผู้คนต้องโมโห หรือแม้กระทั่ง ในสิ่งที่นายเป็นตัว ตามนิสัยของนายเอง เพื่อจะ เข้าหาคนที่แปลกหน้านะ ใช่ เป็นความรู้สึกที่ทรงพลังเลยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคือแมกนัมอพอนอีหยังวะ บทประพันธ์ที่แมกนัม <laughs> บทประพันธ์อันใหญ่ยิ่ง <laughs> ทำให้สูงที่สุดเท่าที่ จะถึงจมูกของฉันเลยนะ เอาล่ะ ฉันจะทำให้มันง่ายขึ้น สร้าง เพื่อที่จะให้ challenge นี้เป็นการสร้างรัง บน โขดหินเพื่อที่จะสะท้อน value การมีตัวตน สุดยอดของตัวนายเอง กูสร้างบนพุงมึงได้ไหม <laughs> โอเค งานหยาบ งานหยาบแต่ฉันก็สู้ ใช้ได้ วันนี้ละกัน เป็นไง นายคิดว่าทุกๆสิ่งที่ฉันบอกไป ตอนที่นายกำลังสร้างน่ะ นี่ฉันได้ไปสะกิดอะไรบางส่วนในตัวนายหรือเปล่า มันจะทำให้นายมีความสุขขึ้นไหม ถ้าฉันบอกว่า นี่เป็นรังที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็นนะ แม้มันก็ไม่อะนะ <laughs> แต่เอาเถอะนะ นายควรจะไปเหนือได้มากกว่าแล้วนะ แต่จุดๆนี้น่ะ ฉันเหนื่อยแล้วนะที่จะแกล้งนายเนี่ย ฉันจะปล่อยให้นายใช้ชีวิตอยู่หลังจากความตาย เพื่อที่จะ ปล่อยให้ อะไรก็ตามที่ความตายมันอยากจะทำมันนะ grave เขาเรียกว่าอะไรวะ หลุมฝังศพของนายนะ มันอยู่ชั้นบนสุดของเกาะนี้นะ ฉันจะลงกลับลงไปที่ทะเลแล้วล่ะ อยู่บนเกาะเยอะไปมันทำให้ฉันรู้สึกอารมณ์เสีย และใช่ เฮ้ ฉันให้อภัยนายนะ ถึงแม้ นายจะจำฉันไม่ได้ด้วยซ้ำ ไปเจอกันที่ทะเลต่อไปนะ อ้าวลงไปซะละI forgive you แสดงว่าเราต้องไปทำอะไร สักอย่างแน่เลย ไม่มีเสียงออกฮะ มีข้อความอยู่ในนั้นนะแต่อ่านไม่ออกอะ มีแว่นตากับโทรศัพท์ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ สงสัยเราต้องไปตรงยอดที่นางบอกจริงๆ มีหลุมศพของตัวเราเอง แต่ว่าก็มีฐานให้เรา อือฮึ เอาละ อย่างน้อยก็ขอสร้างฐานเล่นหน่อยแล้วกัน ขณะ ครั้งหนึ่งถ้าเกิดเธอเจอผิวหนังของเธอ กูแปลไม่ทัน ประโยคที่สำคัญที่สุดในเกมกูแปลไม่ทันไอ้เวน <laughs> ขณะที่คุณ เอ้ย ถ้าเกิดครั้งหนึ่งถ้าคุณเจอผิวหนังของคุณ ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณ ดืดๆๆไอ้เหี้ย ประโยคสำคัญที่สุดกูแปลไม่ทันในเวน แสดงว่าก็คือไม่แน่ใจหรอกนะว่าเราคือเป็นแมวน้ำ แต่พอจะเข้าใจสิ่งที่เกมต้องการสื่อก็คือ เราพยายามมากไป ก็คือเหมือนเกมนี้ก็แบบว่า เราก็เป็นแมวน้ำตัวหนึ่ง ที่พยายามจะเป็นมนุษย์ และด้วยความที่เราเป็นมนุษย์ เราก็เลยไม่เป็นตัวของตัวเอง ผิวหนังของเราก็เริ่มหายไป เพราะเราพยายามที่จะเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของสังคม มากเกิน แต่ถ้าเกิด ผู้คนหาผิวหนัง หรือในเกมนี้ก็คือแบบหนังแมวน้ำอ่ะ ก็คือการเป็นตัวของตัวเอง โดยที่มีความสุข โดยที่ไม่ต้องพยายามที่จะเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของสังคมได้ เท่านี้ก็เหมือนกับว่า หาความสุข และคุณค่าและความคิด ของตัวเองได้ ความสุขที่สุดของตัวเองได้อะว่าง่ายๆ ไอเชีย <laughs> เป็นเกมที่ดี เป็นเกมที่โคตรดีเลย หนึ่ง วางหินเพลินมาก สอง ดนตรี การเล่าเรื่องถือว่าใช้ได้นะ ถึงศัพท์มันจะยากแต่ว่า ใช้ได้เลย คิดไม่ผิดเลยที่เล่นเกมนี้ โอเคจ้า งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย